สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศทุ่งนา ช่วงบ่ายๆ พี่น้องพ้อกับบ่าวหมี น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเนาะ ก็คือสิบ่บกง่ายดอก ดำรอบเดียวคือสิจบ ดำแล้วอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าน้ำหลาย วันเสาร์นี่ก็เริ่มลงมือหลกกล้า วันอาทิตย์ก็ว่าสิพากันดำนา นี่ น้ำก็มีเบิดอยู่สู่ไฮ่ น้ำยังหลายอยู่ แต่ว่าหลายหม่องหลายบ่อนก็บ่มีน้ำดำนาก็มีเด้ แต่ว่านาบ่าวหมีนี่มีเบิดสู่ไฮ่ พี่ ใกล้สิได้ดำนาแล้ว เบิ่งในไฮ่นาก็มีแต่ไฮ่ยาวๆ เถียงก็ไกล ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มา รถติดหล่ม กล้าฝั่งนี้ก็เริ่มยาวแล้ว อันนี้นะตกนำหลังหมู่ ย่านกล้าบ่พอนาก็เลยตก กว่าสิฮอด จากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนั้นนะ บ่ได้ใกล้ๆ เด้พี่น้อง เป็นกิโลเนาะ เถียงนาฝั่งนี้ ขี่รถมาจากฝั่งนั้น ปู๊นอยู่ขอบป่าฝั่งนั้นพุ้น บ่ได้ใกล้ๆ พุ้น บ้านหลังนั้น เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นมาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา ถ้าย่างก็บ่ไหว กล้าฝั่งนี้ก็ยาวแล้ว แต่ว่าตกนำหลังฝั่งนั้นเนาะ ถ้าดำนาก็สิได้หลกอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้หลกก็สิมาดำอยู่แถวนี้ นี่ท่านผู้ชม กล้าสี่ตาสี่ไฮ่ แต่ว่าตกเพิ่มสองไฮ่ แต่ว่ามีนา มีน้ำอยู่เบิดสู่บ่อน สู่หม่องสู่บ่อน คนที่จะมาเฝ้ากล้าฝั่งนี้ก็สิเป็นน้องเหมย น้องทำ ยายบุญ พ่อเลี้ยงงัวพร้อมเนาะ งัวคือขังอยู่ฝั่งนี้ ค่ำมาแล้วก็ไล่เข้าคอก ตื่นเช้ามาก็มาแต่เช้า เอาทำไปไสซะ เอาใส่ว่าลงมาพี้ บ่เห็น ท่านผู้ชม สรุปน้องทำบ่ได้มา สงสัยอยู่ แต่ละมื้อปกติสิมาเลี้ยงงัวอยู่พี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง กอหน่อไม้ หน่อไม้มันยาวเบิดแล้ว นี่ นี่ เบิ่งแหน่ หน่อยาวแล้วนี่ พุ้น สองหน่อ หน่อไม้บง อันนี้หน่อมันเด้นี่ หน่อ แต่ว่ายามนี้มันเริ่มเซาอยากออกแล้ว มันสิออกแต่หัวปี ออกก่อนเนาะ ปกติน้องทำขึ้นมาอยู่พี้ แต่ว่ามื้อนี้สงสัยเพิ่นไปกับพ่อเพิ่นหรือจั่งใด บ่เห็น ป๊าดโธ่ อิหยังไปไง่เอาหรือไปขุดบุญ
เดี๋ยวไง่เอาแล้วก็นั่นอีก บ่ก็ไถ
คือไปไง่แต่หม่องเก่า
น้ำเขา
ท่านผู้ชม
หาไง่ได้นี่
อันนี้เป็นจิ้งหรีด จิ้งหรีดนานะจ๊ะ นี่ มันมีทั้งสีดำ สีแดง สีออกน้ำตาล จิ้งหรีดนาแม่ไข่ ตัวแม่ตัวผู้ แต่ละมื้อยายบุญนั่นไปหางัดเอาตามก้อนขี้ไถ เมื่อวานก็ได้หลายเติบ เพิ่นว่ามื้อก่อนนี่ได้บักหลาย เพิ่นบ่ได้ขุดเด้ เพิ่นหางัดเอาเนาะ มันเข้าอันก้อนขี้ไถ บรรยากาศดี นอนไปจักตื่นละเมย หังกะตื่นบ่ตาตูบตาโป มาเฝ้ากล้า แต่ว่านอนท่านผู้ชม งัวดิสะบุญ
เด้
ผูกหรือปล่อยนะ
ปล่อย
ปล่อย แต่ว่าซ้อมเอา เขาเจ้าบ่ทันได้ดำนาแถวนี้ ตรงนี้นะ ก็เลยยังมีหม่องเลี้ยงอยู่ ไล่ไปตามไฮ่นาเขาเจ้าก็ซ้อมเบิ่งเนาะ ยามมื้อแลงก็ไล่เข้าคอกนี่แหละ ใต้ตารางเถียง พอฝนมันตกก็เลยเอาขึ้นมาฝั่งนี้ อีกอย่างก็หม่องเลี้ยงก็หลายอยู่ฝั่งนั่นน่ะ บ่ค่อยมีหม่องเลี้ยงเด้ คันเขาดำนาแล้ว แล้วก็บ่มีเนาะ น้ำก็เต็มไฮ่เต็มคันท่านผู้ชม เอาเหมย ขนม
คืออะไร
ซื้อขนมมาฝาก คิดว่าน้องทำอยู่นั่นนี่
เอาไว้เขา
ซื้อขนมมาให้ เฝ้ากล้าเลี้ยงงัว กินข้าวเที่ยงกันยังเหมย
กับหยังก็ แกงหรืออ่อมปลา
แกงปลา อ่อม
แกงปลา ว่าอยากผัดกะเพราให้กิน บ่มีโอกาสได้ผัด บ่มีก็บ่ค่อยว่าง ท่านผู้ชม สิมีเวลาว่างช่วงค่ำๆ นี่ เถียงนาฝั่งนี้เย็นเย็น ลมมันแบบเต็มที่ เบิ่งแน่พี่น้อง กล้าเขียวเขียวแนมลงท่ง บรรยากาศดี แต่มื้อนี้แดด เสียทีแต่แดดไปแน่เนาะ แต่ว่าแถวเขตอันนาบ่าวหมีนี่ก็ดำอยู่เจ้าเดียว เขาเจ้าดำอยู่พุ้นมื้อนั้น นาติดกันล่ะ ดำแต่ฝั่งเดียว ที่เหลือก็ยังบ่ทันพากันดำ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิเริ่มดำนาแล้ว แต่ว่าฝั่งนี้ก็เบิดกล้าฝั่งนั้นก็สิได้ขึ้นมาหลกฝั่งนี้ ฝั่งนั้นสองตาเนาะ ตากล้า เพราะว่านาฝั่งนี้มันสิหลายกว่า ดำฮอดสระ ลงสระแล้วก็ขึ้นฝั่งนั้น แล้วก็เลาะขึ้นพุ้น ดำไปทางพุ้นเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็เฮ็ดหลายก็หลายอยู่ แต่ว่านาท่งยายรวยที่เคยไปเฮ็ดฝั่งนั้นน่ะ ขามห้องน่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดปีนี้ ปาแล้ว มันบ่ค่อยงาม มันดินเหนียว ก็เลยเลิกเฮ็ดเนาะ มาเฮ็ดแต่ฝั่งนี้ นาแถวบ้านบ่าวหมีบ่ค่อยมีค่าเด้พี่น้อง คือเขาเจ้าก็ปานาหลายอยู่ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอา นาแถวไกลๆแถวนี้ นี่นาตรงนี้ก็เขาบ่มีคนเฮ็ดหลายปีแล้ว เขาให้เฮ็ดฟรีเนาะ บ่ต้องเสียค่าเช่าหรือบ่ต้องเสียค่าหยังเลย ถ้าไผอยากเฮ็ดคือเฮ็ดฟรี เขาเจ้าปานาหลาย ส่วนใหญ่เขาเจ้าไปหาเงิน ไปทำงานกรุงเทพฯ เขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ด แต่ว่าฝั่งนั้นนะ ยายรุ่นไปเฮ็ดนาเขาอยู่ เขาเจ้าบ่ดำเอาเลยว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเอาเนาะ แต่เพิ่นเฮ็ดบ่หลายดอก บ่กี่ไร่ เมื่อก่อนนาติดกันอยู่นี่กะ ลุงเลินเพิ่นก็เฮ็ดเอาอยู่ เมื่อก่อนมันนาแถวหนึ่งประมาณ 10 กว่าไร่น่ะ แต่เดี๋ยวนี้ลุงเลินก็อย่าเฮ็ดแล้ว เป็นนาเขาเจ้า แต่เขาเจ้าบ่มาเฮ็ดเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้เอาค่าหยังดอก บ่ได้เสียเงิน เฮ็ดฟรี พอดีเลยน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ดำก็ดำต่อเนื่องเนาะ บ่ต้องรอถ่าฝน แต่ว่ามีเบิดซุไฮ่ ได้งัวมาแล้วบุญ ระวังเด้อ งัวกินกล้าเด้อ นั่น งัวยายบุญ มันมีจักโตแล้ว 15 บ่บุญ 16 โต แต่ว่ามันได้ลูกปีละสองสามโตพุ้นเด้ ปีนี้ได้จักโต สามบ่ ได้ลูกซุปี แต่ว่าก็ขายออกซุปี เพราะว่าบ่อยากให้มันหลาย คันมันหลายแล้วมันเลี้ยงยาก มันดูแลบ่ไหว มันหลายโต งัว 16 โต น้องเหมยว่า แต่ว่าช่วงนี้ก็มีเวลาเลี้ยงอยู่ เลี้ยงปล่อยก็แนมเอาเนาะ ค่ำๆ แล้วก็ไล่เข้าคอก ถ้าเขาเจ้าดำนาเบิดแล้วก็ต้องได้ผูกเด้อบัดนี้ ผูกเลี้ยง 4 โมงครึ่ง 5 โมงก็เอาเข้าคอกแล้ว ท่านผู้ชม ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง ฟ้าฮ้องหึมๆ มื้อวานนี่กะ มืดฝนอยู่ นี่ก็เริ่มมืดฝนมาอีกแล้วเด้นี่ ช่วงค่ำๆ สะออนน้ำพี่น้อง ฝนตกกะตกแฮงบางเขตบางพื้นที่เนาะ บางพื้นที่ก็บ่มีน้ำก็มีเด้ เขาเจ้าดำนาก็หยุด รอฝนตก แต่ว่านาบ่าวหมีมันส่วนใหญ่มันเป็นเลิงเนาะ มันสิแบบค่อยมาทางนี้เบิด มีน้ำ เถียงนา ลงมาอยู่เฉพาะกลางเว็น มาเผากล้า เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งน้ำในสระ ปีนี้ยายรวยบ่ได้มาปลูกหมากถั่วอีกบ่ กล้วยท่านผู้ชม แต่ปลูกคันสระหลายปีแล้วมันก็ได้กินหมากอยู่เด้ สุกประจำ น้ำฝั่งนี้นะใส เพราะว่ามันสิเป็นอันนี้เนาะ แต่ว่าเอาปลานิลมาปล่อยจักถุงนะเมย ที่ข้อยเอามานะ สองถุงบ่ หรือสามถุง แต่ส่วนใหญ่บ่ค่อยได้ปล่อยปลาอยู่นี่ เพราะว่ามันไกลเนาะ ไกลคน ย้านบ่มีผู้เฝ้า น้ำก็เลิกประมาณเพียงคอแหละพี่น้อง แต่ว่ามันแคบอยู่ สาเหตุที่ขุดสระเพราะว่าอาศัยแบบเวลาบ่มีน้ำตกกล้า หรือว่าดำนาก็สิสูบลงไปเนาะ เพราะมันใกล้นี่ สูบลงไปนี่ก็ปล่อยลงไปเลย มันเป็นสระเก่ามาก่อนน้อยๆ บ่มีเลยจ้างแมคโครมาขุดเพิ่มอีก 10,000 บาท ก็เลยได้เลิกแน่ แต่ว่ามันก็ยังหอมอยู่ คันมีโอกาสก็สิได้สั่งให้แมคโครขุดออกอีก ให้มันใหญ่มันกว้างกว่าเก่า เพราะว่ามันสิได้ใช้น้ำหลายเนาะ ปลูกกกกล้วยรอบๆ กกกล้วย กอไผ่ อันสิมีกอไผ่สามกอสี่กอ กอไผ่ปลูก หน่อไม้ในหั่นบ่เขาลักเบิดแล้วบ่เมยอยู่พุ้นน่ะ ไปเบิ่งอยู่ บรรยากาศดีพี่น้องฝั่งนี้ บ่ได้เอาเปมาผูกเมย เปมาผูกต้นข้อนี่ กกข้อต้นนี้ก็บ่เป็นหมากพี่น้อง มันสิเป็นช่วงเกี่ยวข้าว มันเป็นช่วงเกี่ยวข้าว แต่เป็นก็บ่ดกต้นนี้ บรรยากาศดี ฝั่งนี่อะเดิ่นกว้างเนาะ หญ้าหลาย ก็เลยเอางัวขึ้นมาเลี้ยงฝั่งนี้ บ่อึดหม่องเลี้ยงเด้ ฝั่งนั้นน่ะ บ่ค่อยมีเดิ่นเลี้ยง พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี